สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะโคนต้นอวบสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ ชุดนี้ 2 เม็ดนะคะ เม็ดเป็ดถึง 2 เม็ดนะคะเนี่ยดูลำต้นลักษณะนะคะ เป็นกิ่งเพนทั้งหมดเลย ชุดนี้เป็นชุดที่เราคัดออกมาให้ลูกค้าพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถไปส่งให้ลูกค้า สวยมากด้านในมีเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเอาออกมาแล้วเราก็มาถ่ายตรงนี้ให้ดูเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเอาไว้พรุ่งนี้เราก็จะส่งให้นะคะ ต้นพันธุ์สวยมากสมบูรณ์แข็งแรงเลย ดูโคนต้นอวบนะคะโคนต้นอ้วนมากแข็งแรงมากเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะมูซานคิงมาเลชุดนี้นะคะถุงเบอร์ 14 1 เม็ด8ถึง2 เม็ดต้นละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาต้นละแค่ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ปีที่แล้วราคา 600 นะคะ ปีนี้ราคาเราลดโปรพิเศษกันทุกชุดเลย แค่ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดสวยชุดคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดราคาเลยนะคะ ชุดนี้มูซานคิงมาเลไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ ต้นละ 400 บาทเท่านั้นนะคะโคนต้นอวบแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ รากไม่ขดนะคะ ชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนถุงได้แค่เดือนกว่าเอง ดูระบบโคนต้นนะคะ ระบบรากของเรา แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะมูซานคิงมาเลชุดนี้ 400 บาทนะคะ 1 กล่องส่งเคอรี่ใส่ได้ 2 ต้นนะคะกล่องไปรษณีย์1กล่องใส่ได้ 50-60 ต้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นละ 400 บาทนะคะ ชุดนี้โปรลดพิเศษจากราคา 500 บาทนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ